สวัสดีครับน้องมื้อนี้ผมก็มารีวิวร้านผลิตนะครับ มื้อนี้ก็ วันเสาร์นะครับผม มื้ออื่นเนี่ยทีมงานช่างเขาก็หยุดนะครับ อ่ะมื้อนี้ก็มา รีวิวร้านผลิตให้ ลูกค้าเบิ่งนะครับ เพื่อ ผู้ใดที่กำลังสนใจอยู่แต่บ่มั่นใจนะครับบ่กล้าตัดสินใจสั่งผลิตนะครับก็ เข้ามา ดูมาชมที่ร้านผลิตได้นะครับ นะ ร้านผลิตตั้งอยู่พัทยานะครับ ชัดเจนนะครับ รับผลิตตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับ รับผลิตทุกแบบนะครับ บ่ว่าสิเป็นตู้ประกอบหรือตู้แท้นะครับผม โอเคครับผม จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานนำเด้อครับ ตู้ใบสีดำนี่ยังบ่ทันมีเจ้าของนะครับผม เสร็จแล้วนะครับ นะ ระบบไฟปูกระเบื้องยาง เบิดครบเบิดแล้วนะครับ นะ ผู้ใดสนใจนะครับก็ ติดต่อสอบถามได้ครับผม โอเค จั่งใดก็ฝากติดตามผลงานทาง Facebook ทางเอ่อ YouTube แล้วก็ทาง TikTok นำเด้อครับผม ขอบคุณครับ ที่ติดตามรับชมรับฟังครับผม